มีนามว่าชูเฟิง ฉันชูเฟิง อายุ 20 ปี และต่อไปนี้คือเรื่องราวชีวิตของฉัน โรคของคุณนั้นไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ คุณต้องเตรียมใจไว้นะครับ ฝนบ้านี่จะมาตกอะไรตอนนี้วะ กำลังวิ่งอยู่ตึกตักตึกตัก พ่อหนุ่มน้อย ฝนกำลังจะตก แต่ลุงยังขายไม่ได้สักสลึงเลย เธอช่วยอุดหนุนลุงหน่อยได้ไหม ฮะ ลุงรีบกลับบ้านไปเถอะ ฝนกำลังจะตกแล้วนะครับ เข้ามาดูก่อนก็ได้นะพ่อหนุ่ม ลุงนั่งจนขาชาหมดแล้วเนี่ย แต่ยังขายของไม่ออกเลยพ่อหนุ่ม น่าสงสารจริงๆ ถ้าเราไม่ช่วยอุดหนุนแกสักหน่อย คงรู้สึกผิดไปตลอดแน่ๆ งั้นผมขอซื้อเกือกแตะชิ้นนี้นะครับ หนุ่มน้อย เธอให้มาเยอะเกินไป ลุงไม่มีเงินทอนหรอกนะ เธอพอมีเศษเงินให้ลุงแทนไหมล่ะ ไม่เป็นไรหรอกครับ เอาไปเถอะถือว่าเป็นทิป ลุงแกช่างซื่อตรงในอาชีพจริงๆ แม้จะไม่มีเงินแต่แกก็ไม่ได้คิดแม้แต่จะโกงเราเลย มันเยอะไป เกือกแตะมันไม่กี่หยวนเองนะ อิฐ ก้อนอิฐ งั้นผมเอาก้อนอิฐนี่ไปแทนเงินที่เหลือแล้วกันนะลุง แต่อิฐนี่เป็นแค่ก้อนอิฐโง่ๆที่ลุงไปเจอในบ้านร้างเองนะหนุ่มน้อย ไม่เป็นไรครับ งั้นผมไปก่อนนะลุง เดี๋ยวก่อนพ่อหนุ่ม เปรี้ยง ตาฝาดด้วย ฉันบอกนายกี่ครั้งแล้วฮะ ว่านี่มันเขตชุมชน ยังจะขับรถเร็วอีก เดี๋ยวได้ตายหรอก ฮะ ทำไมเธอกลับมาเร็วนักล่ะ หลิงฉี หลิง นี่เธอแอบเข้าห้องของฉันอีกแล้วงั้นเหรอ ไม่กลัวฉันจับจุดๆๆเหรอ นายพูดว่าไงนะ ไอ้คนลามกจกกระเปรต งั้นหลังเราจุดๆๆกันเราก็ต้องแต่งงานกันตามธรรมเนียมสินะ ว่าแต่นายเอาก้อนอิฐเข้ามาทำไม นายจะทำอะไรน่ะ บ้าไปแล้วเหรอ ไปยืนตากฝนเดี๋ยวก็ป่วยหรอก ไม่ต้องห่วง ไม่มีอะไรหรอก เธอกลับไปก่อนเถอะ เดี๋ยวป้าหลิงจะเป็นห่วงเอา แต่ฉันไม่อยากกลับนี่ แล้วแต่ใจเธอละกัน นับตั้งแต่พ่อแม่ฉันตายไปก็มีตระกูลหลิงนี่แหละที่ดูแลฉันมาอย่างดีมาตลอด แต่เพราะแบบนั้นทำให้ฉันเป็นคนไม่เอาไหนหรือเสเพล หลิงฉี ฉันขอโทษจริงๆ ที่ฉันไม่สามารถตอบรับความรู้สึกที่เธอมีให้ฉันได้ บรึนบรึน ฉันแค่จะใช้ก้อนอิฐขว้างใส่รถบ้านั่น ส่วนเธอก็กลับไปก่อนเถอะที่จะป่วย นายเอาจริงดิ เราไม่สามารถให้เขาตายได้ ฉันบอกกี่ครั้งแล้วว่าให้เลิกรบกวนชาวบ้านเขาซักที เปรี้ยง จูเฟิง แกรก อะไร อ้าว อ้าว อะไรวะเนี่ย ตุบ นี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย โอ้นายแห่งข้า นี่คือสิ่งที่ข้าจะมอบให้ท่าน เอ๊ะ ที่นี่คือที่ไหน